ต่อไปเป็นการเขียนสมการกล่องซ้ายจาก state table นะครับ ก็คือ ในเราจะเขียนสมการ ห้า สมการก็คือตาม ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ดี สี่ ดี ห้า ตามนี้ ซึ่ง ดี หนึ่ง เราก็จะมาดูจาก next state ตรงนี้ของทุกอันว่า ดี หนึ่ง อ่ะ ดี หนึ่ง ก็คือ ดี หนึ่ง ก็คือหลักขวาสุดของทุกแถวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ว่า ดี หนึ่ง มันเป็นหนึ่งที่ state ไหนบ้าง มันเป็นหนึ่งที่อันไหนบ้างที่ดูกับข้างบนด้วย อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นหลักที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใช่ มาดูที่ ดี หนึ่ง อันนี้คือดูที่อันแรก ศูนย์ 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 ซึ่ง input ของเรามันจะเป็น ซี เอส เอส ซี เค แล้วก็ เอ็ม โอ เอส ไอ ที่เป็นศูนย์ แล้วก็ แอน อยู่กับ อันนี้แล้วก็มาไล่ดูทีละอันว่า ในใน ศูนย์ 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 เนี่ย ก็คือใน ศูนย์ ศูนย์ อันแรก หลักขวาสุด อ่า ที่ state ไหนเป็นหนึ่งบ้าง เดี๋ยวผมจะไฮไลท์นะครับ ก็คือมี state ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด แล้วอันนี้ก็ได้มาว่าที่ ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง ที่ ศูนย์ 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 เนี่ย มีติดอยู่เท่านี้ก็เขียนไปเป็น state ศูนย์ แล้วก็ state หนึ่ง ไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้ก็คือของ ศูนย์ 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 ต่อไปก็มาดู ดี หนึ่ง ที่ หนึ่งก็คือหลักขวาสุด ที่ input เนี่ยเป็น ศูนย์ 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 ก็คือ ใช้ or กับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็น ซี เอส อันนี้เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็จะมี state เหมือนกัน ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ที่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เห็นว่าเสียนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อันนี้คือที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ต่อมาคือที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เป็นศูนย์ แล้วก็ศูนย์ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นี่ก็ศูนย์ ซึ่งข้างในมันเหมือนกัน ต่อมา ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ดูที่หลักขวาสุดเป็น ดี หนึ่ง เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะมีอยู่เท่านี้ ก็ ออีกกับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็มาดูหนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้ ที่ state สิบเอ็ด ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้หนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์หนึ่งต้องเหมือนกัน ที่ state สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นที่ state ที่ ดี หนึ่ง ที่ input เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์กับหนึ่งศูนย์หนึ่ง จะ อยู่เท่ากัน เหมือนกัน ก็คือ state ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงสิบหก อันนี้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง state ตรงนี้เหมือนกัน ต่อไปที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีแค่ที่ state สิบหก หนึ่ง ก็จะเป็น state สิบหก อันนี้ก็ state สิบหก ก็คืออันนี้ ครบแล้วของ สมการ ดี หนึ่ง ต่อไปก็ เป็น ดี สอง ดี สอง ก็คือ ดี สอง ก็คือ หลักที่สอง ของในทุกๆอัน เพราะฉะนั้นก็มาดูว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์ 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 ในหลักที่สอง มีติดที่ สิบหก ถึง สิบเก้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ สาม เพราะฉะนั้นมันจะมี สี่อันแรก ที่ เหมือนกัน อันนี้เป็นสมการ กล่องซ้าย ดี สอง ที่ ดี สอง ที่เป็น ศูนย์ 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 ศูนย์ศูนย์ศูนย์มี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เหมือนกับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ต่อไปที่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ที่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ของ ดี สอง จะมี state หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ หก เจ็ด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ที่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง มีเหมือนกัน หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ต่อไปที่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ที่ หนึ่ง ศูนย์ มี state หนึ่ง สอง ห้า หก เก้า สิบ สิบสี่ แล้วก็สิบแปด สิบเก้า ต่อไป สอง สี่ หก เจ็ด อันสุดท้ายที่ หนึ่ง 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 ที่หนึ่งจะมี หนึ่ง สอง หก สิบ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สิบแปด สิบเก้า อันนี้ก็คือ สมการ ของ ดี สอง ต่อไป ที่ ดี สาม ก็จะดูเลข หลักที่สาม ของ แต่ละแถว ของแต่ละ input อันนี้ ก็คือ ดี สาม ก็ได้เป็น เสียแรกไม่มี สาม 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 แล้วก็มาเขียน อันศูนย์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 หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งไม่มี ก็ก็ไม่ต้องเขียนก็เขียนแค่ เริ่มที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่หนึ่งศูนย์จะมี state สี่ ห้าหกเจ็ด แล้วก็สิบสองสามสี่สิบห้า เหมือนกับที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมีศูนย์หนึ่งสองสาม แล้วก็สิบสองกับสิบสี่ ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มี S สี่ S หก S สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็สิบสี่ อันนี้คือ สมการของ ดี สาม ต่อไปก็ไล่ดูที่ ดี สอง เอ้ย D D หนึ่ง D สอง D สี่ สี่อันแรกไม่มี โอเค ต่อมาก็มาเขียนเป็นสมการ ดี สี่ ที่หนึ่งศูนย์ศูนย์ จะมีตั้งแต่ state แปด ถึงสิบห้า ซึ่งซ้ำเหมือนกันกับที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต่อไปที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะมี state แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบสอง สิบสี่ ก็ที่ state หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ที่ state หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จะมี เจ็ดแปด สี่สิบเอ็ด สิบสอง สามสี่ อันนี้คือสมการของ ดี สี่ ต่อไป ดี ห้า ก็คือตัวซ้ายสุด อันนี้เป็นสมการ ดี ห้า ก็มีตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือมี แปด อัน ที่ ศูนย์ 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 มี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ กับ ศูนย์ หนึ่ง ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ที่ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ มี สิบหก สิบเจ็ด เหมือนกันกับอีก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ส่วน หนึ่ง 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 อันสุดท้ายจะมี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อันนี้ก็คือ สมการกล่องซ้ายที่ได้จาก truth table คือเรามองเป็น D แต่ละตัว แล้วก็ดูตามหลักแต่ละหลักของแต่ละอันตาม input แล้วก็เอามาออกัน ก็ได้ออกมาเป็นสมการตามข้างล่างอันนี้ครับ แล้วก็จะมี output output ที่จะเป็น state สิบหก อกับ state สิบเก้า